ศึกเจ้านักกิน The Champion
เราหาผู้ที่ชนะในรอบ Bonus Challenge นะฮะเพียงหนึ่งเดียวที่จะได้รับเงินรางวัลมูลค่า 3,000 บาท เอาเลยครับมา
โบท เอาเลย
โบทมาฮะ
โบทเร็ว
เอ็ก
โบทเร็วเร็วเร็วโบทเร็วโบทเร็ว
ไม่รู้ ไม่รู้
โอ้โห จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับคุณเอ็กซ์
โอ้
โห และผู้ที่ชนะในรอบ Bonus Challenge นั่นก็คือคุณเอ็กซ์ครับ และได้รับเงินรางวัลมูลค่า 3,000 บาทจากทางรายการนะครับให้เชฟคำบุญเป็นคนมอบให้เลยนะครับ
คราวนี้น้องโบ๊ทนี่น่าสนใจขึ้นมามากเลยนะก็พยายามกันต่อไปนะเพราะพี่ก็จะไม่ยอมเหมือนกันครับ
X คุงทำภารกิจ Bonus Challenge สำเร็จกินโอมากาเสะจากเชฟขมูลน้ำหนักรวม 2.5 กิโลกรัมใช้เวลาไป 11 นาที 25 วินาที
คุณเอ็กซ์ดีใจด้วยนะครับผมกับเงินรางวัล 3,000 บาทนะอีกแล้วนะแต่นอกเหนือจากจะยินดีกับคุณเอ็กซ์ผมต้องยินดีกับทุกๆคนเลยดีกว่าที่สามารถเข้ารอบมาได้ถึงตอนนี้นะฮะเพราะฉะนั้นตั้งใจฝึกฝนและเตรียมตัวมาให้ดีครับ
วันนี้นะครับเวลาเราได้หมดลงแล้วนะครับผมกลับมาพบกันใหม่นะครับในวันอาทิตย์หน้านะครับกับศึกเจ้านักกิน The Champion ทางช่อง 7 HD ครับเวลาใหม่เที่ยงจนถึงเที่ยง 45 ครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ